เอ่อวิธีการโหลด <coughs> USB เข้า CNC โอเค มาที่โหมดอ่า Edit แล้วก็ไปที่โปรแกรม แล้วก็ไปที่โฟลเดอร์ โฟลเดอร์ แล้วก็กด O P R T ปึ๊บ หลังจากนั้นไปที่ Device Change แล้วก็เลือกไฟล์ใน USB ปึ๊บ อ่า ตอนนี้จะเลือก สามสิบเจ็ด จะเอาไฟล์ สามสิบเจ็ด ลงก็คือ อ่า เลื่อนเคอร์เซอร์มาที่ สามสิบเจ็ด แล้วก็กดเออกดตัวบวก หาคำว่า F input F input ปึ๊บ หลังจากนั้นก็กด F get อย่างเช่นถ้าถ้าเราต้องการ แปด ก็เลื่อนไป แปด ก็กด F get อ่า แต่ว่าเราต้องการ สามสิบเจ็ด แล้วก็กด F get ปึ๊บ หลังจากนั้นก็กด F set นะครับ F set แล้วก็กด X set ครับ อ่า โอเคมานะครับ ตัวนี้ก็กลับไปดูที่ กลับไปดูที่อ่า C N C Memory ก็ได้ อ่า มาแล้วสามเจ็ดอ่า ต่อไป ต่อไปจะเอา โอเค หยุดก่อน